ปั๊ม นูนให้อยู่ตรงกลางของสติกเกอร์นะคะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นแบบลายที่แบบพอดีขอบเลย แล้วก็วิธีปั๊มเนี่ย ก็คือให้ วางสติกเกอร์เข้าไป แล้วก็ ค่อยๆกด ตาประทับลงมา แล้วก็ดูว่าตัวขอบทองเหลืองเนี่ยมันอยู่ตรงขอบของสติกเกอร์พอดีกันไหม ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็พอเราเห็นว่าโอเค พอลงมาจะถึงสติกเกอร์แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะขยับให้ มันถ้าเกิดยังไม่ตรงเราก็ใช้วิธี ขยับให้มันตรงแบบนี้ ได้เสร็จพอมันตรงแล้ว เราก็กด ลงไป ประมาณนี้ คือฟอยล์สติกเกอร์สีเงินเนี่ย จะกดง่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่อง ต้องออกแรงเยอะเลย นี่ค่ะ ก็คือ ลายที่ได้ก็จะ เกือบตรงกลาง แต่ก็ยังไม่ตรงกลางซะทีเดียว แต่ก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วค่ะ ไม่ตกขอบประมาณนี้นะคะ ก็คือวิธีให้ดูก็คือดูขอบทองเหลือง แล้วก็ค่อยๆกดลงมาให้มันอยู่ เกือบถึงสติกเกอร์ เหลือช่องว่างอยู่นิดนึง เกือบถึงสติกเกอร์ แล้วเราจะเห็นขอบทองเหลือง กับขอบของสติกเกอร์ได้อย่างชัดเจนว่าตรงกันหรือเปล่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็พอเห็นว่าตรงกันแล้ว ถ้าเกิดยังไม่ตรงกันก็สามารถที่จะขยับได้นะคะ ยังไม่ต้องให้ ตัวปั๊มนูนเนี่ย ตัวบล็อก ไปหนีบสติกเกอร์ ก็เหลือช่องว่างนิดนึงเพื่อที่จะขยับสติกเกอร์ได้ แล้วพอเราเห็นว่าขอบเนี่ยพอดีกันแล้ว เราก็กด ไปได้เลยค่ะ ก็จะได้สติกเกอร์ ได้เป็นแบบนี้ออกมา ซึ่งจะ อยู่ตรงกลาง เกือบจะตรงกลางประมาณนี้นะคะ สงสัยอะไรถามได้ตลอดเลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ